เจ้าของชื่อคุณอ้อยใจนะครับท่านผู้ชม คุณอ้อยใจนี่เป็นคนที่เก่งมากนะครับ ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า ห้า ปี มีความมั่นใจจึงให้สวนนี้เป็นสวนสาธิตและเป็นหรือสวนตัวอย่างให้คนพื้นที่ได้ศึกษาดูแล หรือคนต่างจังหวัดนะครับ เข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์กันมากมาย เมื่อปีที่ฤดูกาลที่ผ่านมา วันนั้นที่ผมไปก็มาจากนครสวรรค์ มาเป็นรถตู้เลย บอกว่าติดใจ รสชาติอร่อย ทุเรียนของคุณอ้อยใจหนักนะครับ ลูกต่อลูกเท่าๆกันกับสวนอื่นเนี่ย สวนคุณอ้อยใจจะหนักกว่า รสชาติดีกว่า สีสวย เนื้อแน่น ผิวสะอาดมาก ไม่ต้องชุบสาร ผิวเหลืองทอง น่าซื้อนะครับ ทรงต่างๆ สวย ค่าเฉลี่ยดีมาก เนื่องจากโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ไปมีผลต่อการหายใจของราก ทำให้รากได้ดูดซึมได้เยอะนะครับ ได้ขยายได้เยอะ แบ่งเซลล์ได้เยอะนะครับ และใบนะครับ ใบจะมีคลอโรฟิลล์ มีเม็ดสีที่พอดีนะครับ ออกลูกง่าย สีเขียวธรรมชาตินะครับ แผ่นใบหนา ใบยาว ได้สเปคนะครับ ได้มาตรฐานของตามหลักวิชาการเลย ทำให้การสังเคราะห์แสงของทุเรียนดีขึ้น เนื่องจากมีการฉีดพ่นครับท่านผู้ชม สิบ ซีซี ต่อ สิบห้า ซีซี ผสมก็ได้ครับ ผสมกับยาหลายๆตัวเลย อาจจะเป็นอาหารเสริมจุลธาตุและสารกำจัดโรคแมลงใส่ไปพร้อมกันเลย ทุก เจ็ดถึงสิบห้า วัน อย่างน้อย สิบห้า วันครั้ง ฉีดพ่นดูแลกันนะครับ ไปตามที่ท่านเคยปฏิบัติมา แต่ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นประจำ จะฉีดอะไรก็ใส่ลงไป และมีการหยอดโคนครับท่านผู้ชม หยอดโคน หลังจากที่หยอดโคนแล้วใบจะหนาขึ้น ใหญ่ขึ้นนะครับ หยอดโคนก็ ห้า ห้า ซีซี นะครับ สาม ซีซี ก็ได้ครับ สามถึงห้า ซีซี ช่วงนี้นะครับ มีโปรโมชั่น หก ขวด แถม หก ขวดไปเลยนะครับ สร้างคุณภาพทุเรียนให้ท่านธรรมดา หก ขวดแถม สี่ ขวด แต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่สอง เดือนกันยานะครับ สามวัน ภายในสามวันเนี้ย หก ขวดแถม หก ขวดครับท่านผู้ชม โทรเข้ามา ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ R เล็ก D เล็ก อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง